สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้เป็นวันพุธนะครับ สาระพืชเศรษฐกิจของเราก็คือในส่วนของมังคุด ประเด็นของมังคุดนั้น ในวันนี้ก็คงจะนำเสนอในประเด็นเรื่องของข้อมูลข่าวสารด้านการตลาด ในด้านของปริมาณที่จะเข้าสู่ตลาดและที่สำคัญนะครับ ก็คือ มุมคิดแง่คิดหรือแนวคิดของพี่น้องเกษตรกร ซึ่งส่วนใหญ่ ก็จะยังอยู่ในภาวะที่มองว่ามังคุด เรามีแล้วเราก็ต้องทำไป แต่กระแสในปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นว่าภาพของมังคุดค่อนข้างจะติดลบ อันเนื่องมาจากเราตั้งเป้าหมายหรือตั้งเกณฑ์ราคาไว้ในส่วนที่สูง แต่พอถึงเวลาที่เราจำหน่ายเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่ได้ ตัวราคาหรือมูลค่าของเม็ดเงินตามที่เราตั้งใจไว้ก็เหมือนกับทุเรียน กระแสก็จะกลายเป็นว่ามังคุด มันจะต้องโดน เปลี่ยนพืช หรืออาจจะมีการ จัดการไปในแนวทางว่าไม่มีลงทุน ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของพี่น้องเกษตรกรนะครับ แต่ว่า ส่วนมุมมองของผมนั้น เราทำงานศึกษาวิจัยเราติดตามเรื่องของมังคุดมาตลอด 40 ปี เรามีแง่คิดหรือมีมุมมองที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพบางอย่าง เดี๋ยวเราก็จะนำเสนอในประเด็นตรงนี้ด้วย ก่อนอื่นเรามาดูในสถานะของการตลาดในช่วงนี้นะครับ คือเราต้องเข้าใจว่ามังคุดรุ่นแรก ของภาคตะวันออกเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงของปลายเดือน มีนาคม เราก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวเล็กน้อย แต่ชุดใหญ่ปีนี้อยู่ที่เดือนเมษายนตลอดทั้งเดือน พอชุดที่2ก็จะเป็นเดือนพฤษภาคม ซึ่ง พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจว่าในวงรอบของปีการผลิตนี้เนี่ย เดือนพฤษภาคมในอดีต เราจำได้นะครับ เปิดเทอม 12-13 พฤษภาคมมังคุดเหลือ 7 บาท 8 บาท 12 บาท สูงสุดก็ไม่เกิน 23 บาท นั่นคือในอดีต แต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นภาพว่า ในส่วนของปีการผลิตนี้ มังคุดชุดใหญ่อยู่เดือนพฤษภาคม ก็เหมือนกับในช่วงอดีตที่ผ่านมา มันเป็นวงรอบ แต่ในส่วนของรุ่นถัดไปก็จะอยู่ที่เดือนมิถุนายน ดังนั้นในส่วนของมังคุด ชุดนี้เนี่ยตอนแรก เราเริ่มจาก 200 บาท ลงมา 150 ลงมา 100 บาท ลงมาเหลือ 70 บาท แล้วก็ทยอยลงมาเหลือที่ 60 บาท หลังจากนั้น กระแสของพี่น้องเกษตรกรก็ได้มีการโต้กลับ ว่าพ่อค้าผู้รวบรวมนั้นเอาเปรียบชาวสวนเหลือเกินกดราคา ราคาก็เริ่มหยุดนิ่งและวันนี้ก็อาจจะปรับขึ้นเล็กน้อย คือลงนะ10 บาท 20 บาทแต่ขึ้นก็คือแค่ 5 บาท ฉะนั้นในระดับราคาตรงนี้ก็มีตั้งแต่60 65 บาท อันนี้คือเบอร์รูสวยนะครับลองลงมาก็จะว่ากันไปตาม คุณภาพ พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจอยู่ประเด็นหนึ่งครับว่ามังคุดของเราเป็นมังคุด เพื่อการส่งออกกับมังคุดตลาดภายในประเทศ ภายในประเทศ 30 ส่งออกก็ประมาณ 60 นั่นคือสถานะณเวลานี้ อยู่ที่ว่าเรานั้นสามารถที่จะทำการผลิตมังคุดไปสู่คุณภาพในระดับใด นั่นหมายความว่าในระดับราคามังคุด ในเดือนเมษาที่กำลังจะหมดรุ่นนี้ไปเนี่ย ก็จะยังอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ ถึงแม้ว่ากระแสข่าวที่ออกมาว่ามังคุดที่ส่งไปตลาดปลายทางไม่สามารถทำราคาได้จะมีการหยุดการสั่งซื้อ อันนั้นเป็นข่าวสารซึ่งไม่มีการยืนยันในแหล่งข้อมูลเราจะไม่นำมาเสนอให้พี่น้องเกษตรกรเกิดการสับสน แต่เราดูในพื้นที่ก็จะเห็นครับว่าพอมันลงมาสัก 50-60 บาทปรากฏว่ากระแสพี่น้องเกษตรกรตีกลับโต้กลับก็จะขึ้นมาเป็น 65 บางพื้นที่อาจจะได้ถึง 70 บาทต่อกิโลกรัมเราก็เชื่อว่า ปริมาณของมังคุดในรุ่นนี้เนี่ยกำลังจะ ลดลง และรุ่นถัดไปกำลังจะเกิดขึ้นในเดือน หน้าคือเดือนพฤษภาคม ก็เชื่อว่าเกณฑ์ราคาน่าจะยืนอยู่ตรงนี้ ถ้าเรามาดูในด้านของผลตอบแทนสมมติว่าพี่น้องเกษตรกรท่านเก็บมังคุดวันนี้100กิโลกรัม เป็นมังคุดคุณภาพเราก็จะมีรายได้อยู่ที่กิโลกรัมละ65 บาท 65 บาทก็จะเป็นเงิน 6,500 บาท แต่ถ้าเรานำมังคุด100กิโลกรัมไปขายวันนี้เป็นมังคุดเทรวม มันก็จะเหลือแค่30 บาท ก็เท่ากับราคาหายไป ครึ่งหนึ่งหรือหายไป 50% หรือเป็นมังคุดดำเป็นมังคุดตูดจีบซึ่งเกิดจากความร้อนความแห้งแล้งเกิดจากการขาดน้ำมันก็จะกลายเป็นมังคุดที่ตกเกรดไป รายได้ก็จะหายไปกว่า 50% นี่เป็นประเด็นที่เป็นเหตุการณ์ขึ้นในตรงนี้ ประการต่อมาแล้วเดือนหน้าล่ะจะเป็นอย่างไรพี่น้องเกษตรกรครับในเดือนพฤษภาคมเนี่ย เราก็จะเริ่มเห็นนะครับว่ามังคุดชุดที่2จะเริ่มเข้าสู่ตลาดก็ยังคงเป็นมังคุดคุณภาพอยู่ กรณีประเด็นที่จะมีผลกระทบ ในเรื่องของ ภาวะความเสียหายจากคุณภาพเนื้อภายในอย่างเช่นอาการ ยางตกในเนื้อแก้วยางตกในไส้เหลือง นั่นเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับคุณภาพ ซึ่งมันจะต้องเกิดในช่วงที่มีสภาวะเป็นมังคุดรุ่นที่2หมายความว่าอย่างไรครับว่ารุ่นที่2หมายความว่าในส่วนนี้ เก็บมังคุดไปแล้วรุ่นใหญ่คือเดือนเมษาแล้วไป ยังเหลือรุ่นที่2อยู่ในเดือนพฤษภาแล้วเจอฝนตกต่อเนื่อง ตรงนี้จะ มีผลกระทบเสียหายแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเราเป็นสวนที่ไม่ได้มีมังคุดรุ่นแรกคือรุ่นเดือนเมษา รุ่นแรกของเราคือเดือนพฤษภามังคุดเหล่านี้จะไม่เสียหาย นี่เป็นเรื่องที่ผมเอง ได้ทำงานศึกษาและก็ยืนยันได้ เพราะฉะนั้น เราก็อย่าไปประตกใจกับในประเด็นตรงนี้ ถามว่าแล้วเดือนพฤษภาคมจากข้อมูลนะครับถึงแม้ว่าในส่วนของข้อมูลข่าวสารบอกว่า เรา อีกประมาณ 7-8 วันเราก็จะผ่านฤดูร้อนฤดูแล้งไอ้นั่นมันเป็นเรื่องของ ความร้อนความแห้งแล้ง แต่ไม่ได้บอกถึงว่าปริมาณฝนที่จะเข้ามา เพราะฉะนั้น ในเดือนพฤษภาคม เราไปดูพยากรณ์อากาศฝนก็อาจจะมีเริ่มมาซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้มังคุดสดใสมังคุดมีคุณภาพขึ้นมาแต่ไม่ได้แสดงถึงความเสียหายถึงขนาด ทำให้ผลกระทบต่อการตลาดในเดือนพฤษภาแต่ถ้าเป็นรุ่นเดือนมิถุนาสิครับ อันนั้น อาจจะมีผลกระทบ คือ เรื่องนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจว่ารุ่นเมษาปลอดภัยรุ่นพฤษภาก็ยังดีอยู่แต่ถ้าเป็นรุ่นมิถุนาอันนี้อาจจะมีผลกระทบได้ ประเด็นในส่วนของ จุดสำคัญที่เราอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพ คือในเรื่องของแนวทางว่า ถ้ามันเป็นสถานะเช่นนี้ แล้วปีหน้าเนี่ยเราจะผลิตมังคุดอย่างไร พี่น้องเกษตรกรหลายท่านก็บอกว่า โค่นเปลี่ยนพืชอันนี้ก็อยู่ในดุลพินิจของพี่น้องเกษตรกรก็แล้วกันแต่อย่าลืมนะครับว่ามังคุดทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ ได้ผลผลิต ทำมากก็ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพก็ได้เม็ดเงินสูง ไม่เหมือนทุเรียน ไม่เหมือนพืชอื่น หมายความว่าน้ำไม่ต้องให้ปุ๋ยไม่ต้องใส่ยาไม่ต้องพ่นเนี่ยก็ยังพอมีรายได้นะครับแล้วก็ในส่วนของแต่ละ ลงทุนการจัดการเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ต้นทุนต่ำ อันนี้ในมุมหนึ่งของพี่น้องเกษตรกร ซึ่ง คิดว่ายังคงจะเก็บรักษามังคุดนี้ไว้ อีกมุมหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรก็คือ อยากจะเปลี่ยนพืช ถ้าท่านจะเปลี่ยนพืชเนี่ยท่านก็ต้องดูนะครับว่า ปัจจัยสำคัญต้นทุนของเรา นั่นก็คือแหล่งน้ำ เพราะเราเชื่อเลยว่าท่านถ้าเปลี่ยนมังคุดก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นทุเรียน และในส่วนของทุเรียนนั้น ประเด็นเวลานี้เราก็เห็นภาพแล้วนะครับว่าภาวะภัยแล้งที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อความเสียหายเป็นจำนวนมาก แล้วก็เป็นต้นทุนที่ค่อนข้างจะต้องเตรียมการอย่างดี อันนี้ก็ฝากไว้เป็นมุมหนึ่งเท่านั้นเอง เราจะไม่ไปวิจารณ์ในแนวคิดของพี่น้องเกษตรกร ช่วงนี้ฝากสิ่งที่ดีๆสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โอ๊ย ตัดทุเรียนทีไรไม่ได้ราคา มีแต่ราดำ นั่นก็เพี้ยแป้ง โน่นก็เพี้ยหอย จะแก้ยังไงดี
แก้ไขได้ด้วยการใช้ยาเชื้อบูเวลิน บูเวลินกำจัดเพลี้ยแป้งและไลซินัสกำจัดเพลี้ยหอย แต่ถ้าใช้ร่วมกันจะได้ผลสูงสุด
แล้วใช้อย่างไรล่ะ
ใช้บูเวลินที่อัตรา 500-800 กรัม ต่อน้ำ 200 ลิตร เมื่อพบการระบาดแล้ว หรือใช้อัตรา 300 กรัม ร่วมกับสารกำจัดแมลง จะได้ผลเร็วและคุมได้นานกว่า อ้อ แล้วอย่าลืมใช้สารจับใบซีลอนด้วยนะ ทั้งบูเวลินและไลซินัส สินค้าชีวภัณฑ์คุณภาพ จากบริษัทแอปพายเคมประเทศไทยจำกัด
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
2000นะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ สีเนอก้อน2000นาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้สีเนอก้อน2000 <laughs> สวนฉันก็ใช้สีเนอก้อน2000ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ขณะนี้พี่น้องชาวสวนจะพบว่าผลของทุเรียน เงาะ ลำไย มังคุด หรือผลไม้อื่น ๆ จะชะงักการเจริญเติบโต ถ้าต้นเกิดการแตกใบอ่อน หรือขาดความสมบูรณ์ โดยจะแสดงอาการน้ำแดง หูแดง ผลบิดเบี้ยว และหลุดร่วง
อาการนี้สามารถแก้ไขได้ด้วยสูตรขยายผลจากทีมเกษตร ใช้ดีไนเตรตที่อัตรา 100 ซีซี ผสมน้ำ 200 ลิตร รวมกับโมฟรุต 300 ซีซี ปุ๋ยยูเรีย 4600 300 กรัม และสารจับใบซูเปอร์แอคชั่น 200 ซีซี ฉีดพ่นที่ผลใบทุกๆ 10-15 วัน จนผลโตเต็มที่
โมฟรุตดีไนเตรตและซุปเปอร์แอคชั่นสินค้าคุณภาพมีจำหน่ายที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
โทนิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา 2-10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดกรูปทรงดี บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เราฟังสาระต่อจากในช่วงที่1กันต่อได้เลยครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะแสดงและก็นำข้อมูลให้เห็นว่า งานศึกษาวิจัยของเรา ถามว่ามังคุด ที่เราทำการศึกษาเนี่ย เราใช้ระยะเวลามาอย่างยาวนานโดยส่วนตัวเนี่ยก็40 ปีทำงานวิจัยเรื่องมังคุดตรงนี้คู่กับพี่น้องเกษตรกร มาแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเจียไตเนี่ยก็ 6-7 ปีแล้วยืนยันในผลของการศึกษาวิจัยได้ว่าถ้าพี่น้องเกษตรกร มีความรู้มีความเข้าใจ ใส่ต้นทุนเข้าไปอย่างถูกต้อง เราสามารถที่จะทำให้มังคุดเหล่านี้เนี่ยมีผลผลิตทุกปี นี่คือประการที่1เพราะในหลักการปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นภาพว่ามังคุดดก1ปี อีกปีหนึ่งก็ ผลผลิตหายไปน้อยลงแล้วก็ดกปีเว้นปีอันนั้นคือมุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่งคือมีผลผลิตดกมาก แล้วก็อีกปีหนึ่งแทบจะไม่มีผลผลิตเลย ส่วนในแนวทางของเราก็คือทำให้มังคุดมีผลผลิตทุกปีดังที่เคยยกตัวอย่างไว้ว่าเรามีมังคุดอยู่200กว่าต้น เราจะไม่ทำมังคุด30ตัน40ตัน ในปีนั้นพออีกปีหนึ่งถัดมาเหลือ3ตัน4ตันแล้วก็5ตันอันนี้ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แนวทางหรือ วิธีการผลิตแต่เราจะทำมังคุดใน30ตันให้เหลือ15ตัน ทุกๆปี หมายความว่า10ตัน15ตัน17ตันในทุกๆปี นั่นคือแนวทางที่เราสามารถทำได้ ในประการต่อมาจากมังคุด เกรดรวมมังคุดตกเกรด เป็นมังคุดที่อาจจะมีผลใหญ่บ้างเล็กบ้าง เราจะไม่ทำประการนั้นเราก็จะได้เป็นมังคุดรุ่น คุณภาพ คือมีผลเฉลี่ย80กรัม70กรัม100กรัม90กรัม เป็นผลโตซึ่งมาจากการวางแผนการผลิต ในส่วนของปริมาณผลผลิตต่อต้น ก็จะไม่ใช่ว่า ดกมาก แล้วก็น้อย เราอาจจะได้มังคุดในส่วนของรุ่นที่1คือรุ่นเมษา เราจะได้ผลผลิตรุ่นที่2ในเดือนพฤษภาหรือเราจะมีผลผลิตรุ่นที่3ในเดือนมิถุนา ซึ่งในแต่ละต้น ก็จะให้ผลผลิตที่แตกต่างกัน ตามคุณภาพของใบ เช่นเรามีใบแก่ก็ได้ดอกเสร็จก็เก็บเมษา เรามีการจัดการใบมีการแตกใบอ่อนเราก็ทำการควบคุมใบให้เก็บในเดือนพฤษภา และ ถ้าเรายังมีต้นที่เหลือก็จะไปเก็บมิถุนาเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ผลผลิตที่อยู่ในระดับ สม่ำเสมอในทุกๆปี การหมุนเวียนต้นของมังคุดในแต่ละต้นใน100ต้นเนี่ย30ต้นจะให้รุ่นเมษาอีก30ต้นจะให้รุ่นพฤษภาอีก30ต้นจะให้รุ่นมิถุนาหรือเราไม่เอารุ่นมิถุนาก็ได้ เราเก็บพักต้นไว้ เมื่อเราพักต้นรุ่นที่3ไว้ไม่ให้ออกดอก โดยการสร้างใบ รุ่นที่3นี้ก็จะกลายเป็นการให้ดอกเป็นรุ่นที่1ของในฤดูกาลปีการผลิตหน้าคือ 2568 เพราะเราจัดการใบปี 2567 แต่เก็บเกี่ยวผลผลิตปี 68 นี่คือการวางแผนในระบบการผลิต ในด้านของต้นทุน พี่น้องเกษตรกรครับ สิ่งที่เป็นความรู้เป็นความเข้าใจเป็นการจัดการของพี่น้องเกษตรกรในอดีตกับในส่วนของการวางแผนการผลิตเนี่ยมันเป็น2แนวทาง แนวทางที่1ก็คือการทำมังคุดเชิงอนุรักษ์ อันนั้นก็แล้วแต่ ท่านจะทำ มังคุดออร์แกนิก ท่านจะทำมังคุดอินทรีย์ก็ขอให้ทำไปในแนวทางนี้แต่สิ่งสำคัญนะครับคือท่านต้องมีตลาด ถ้าไม่มีตลาดมันก็เป็นมังคุดตกเกรดอยู่ดี เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นผมเองย้ำว่าถ้าท่านจะไปในแนวทางอนุรักษ์ หรือเป็นเกษตรมังคุดอินทรีย์มังคุด จะเป็นออร์แกนิกก็แล้วแต่ภาษาเรียกนะครับแต่ขออนุญาตสรุปว่าคำว่ามังคุดอินทรีย์กับมังคุดออร์แกนิกมันไม่ใช่อันเดียวกันนะครับคนละเรื่องเลยคนละระบบการผลิตแต่ก็เหมารวมกันไปตามราชการที่เขาว่าก็แล้วกัน แต่ท่านต้องมีตลาดถ้าท่านไม่มีตลาด ท่านก็กลายเป็นมังคุดตกเกรด จาก100 บาทก็จะเหลือแค่40 บาท จาก 60 บาท ก็จะไปเหลือแค่ 25 28 30 บาทราคาจะหายไป 50% ทีนี้มาดูว่าแล้วถ้าเราจะลงทุนล่ะเราลงทุนอย่างเป็นระบบ หมายความว่าเราจะใช้ปัจจัยอะไรต้องถูกต้องกับระยะเวลาต้องถูกต้องกับพืชถูกต้องในประสิทธิภาพและถูกต้องในอัตรา เราก็จะสามารถที่จะใช้ต้นทุนการผลิตนี้อย่างมีคุณภาพอย่างมีประสิทธิภาพที่ผมเรียนไว้แล้วว่าประหยัดประโยชน์แล้วก็ประสิทธิภาพ ซึ่งเรามีงานศึกษาวิจัยอย่างครบถ้วน ถามว่าในการสัมมนาบางครั้งนี่นะครับ บรรดาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ ผู้ที่ มีความรู้มากๆในระดับ สูงๆนะครับคือเรียกว่ามีปริญญาสูงๆก็มักจะพูดว่า มังคุดของเราไม่มีนวัตกรรม คือก็ว่ากันไป แต่ผมเอง ผมอยากจะนำเรียนนะครับว่าเราไม่ใช่นักวิชาการแต่เราเป็นผู้ปฏิบัติการเราเป็นผู้รวบรวมข้อมูลเป็นผู้ชำนาญการเรายืนยันได้ว่า ในเรื่องของ ระบบการผลิต ในเรื่องของความรู้เรื่องของเทคนิคการจัดการเรามีพร้อม ถ้าพี่น้องเกษตรกรสนใจผมเคยนำเรียนเรื่องนี้ว่าเรามาเรียนรู้ ในระบบการผลิตมังคุด ในแนวทางที่2ก็คือมังคุดคุณภาพเพื่อการตลาด ทั้งตลาดภายในประเทศและตลาดเพื่อการส่งออกต่างประเทศ ถามว่าทำไมในส่วนของต่างประเทศเนี่ยเขามีเงื่อนไขอะไรมากมายเหลือเกิน พี่น้องเกษตรกรครับไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง <laughs> มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับคนที่เขาจะซื้อบริโภคเนี่ยเขาก็ต้องซื้อในราคาที่แพง เพราะว่าประโยชน์ของมังคุดนั้นมีประโยชน์ บ้านมากทีเดียวในด้านของสุขภาพในด้านของ สิ่งต่างๆเพราะนั้นเขาก็ต้องนิยมหรือบริโภคของสวย อย่างมังคุดลายก็ต้องเป็นมังคุดผลโต หูเขียวจะลายก็หน่อยก็ไม่ได้เป็นไรเนื้อในขอให้มีคุณภาพเพราะฉะนั้นในเรื่องตรงนี้แหละครับ ผมจึงอยากจะเชิญชวนว่าในระบบปีการผลิตที่ท่านได้ถามว่าแล้วมังคุดมันจะเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ยจากในเวลานี้ เรายังไม่คาดการณ์ครับว่าในรุ่นที่2เดือนพฤษภาสถานะตลาดจะเป็นอย่างไรแต่เราบอกได้ว่าในส่วนของฤดูกาลหรือปีการผลิตหน้า เราหันมาดูแลในเรื่องของการผลิตมังคุดเพื่อที่จะมุ่งเข้าไปสู่การตลาด โดยท่านที่สามารถจะติดตามในระบบการผลิตได้ในทุกวันพุธ ในทุกวันพุธนั้นเราจะนำเสนอเป็นพืชเศรษฐกิจหลัก ส่วนในกรณีที่ เรานำเสนอนั้น เราก็อาจจะใช้ระบบ ตามที่พนักงานบางท่านบอกว่า ปีหน้า ท่านจะไม่ลงทุน คือถ้าไม่ลงทุนมันก็ต้องไม่ลงทุนแบบมีเทคนิค คือไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับ คำว่าไม่ลงทุน หมายความว่าเราจะดำเนินการผลิตมังคุดอย่างประหยัดที่สุด เราก็มีแนวทางให้ เรื่องนี้คือให้เขาเป็นไปตามกระบวนการเป็นไปตามกลไกทางธรรมชาติ เราก็จะนำเสนอควบคู่กันไปในมุมหรือเทคนิคการจัดการตรงนี้ ในส่วนของอีกแนวทางหนึ่งนะครับเราอาจจะ ได้รับการสนับสนุนหรืออาจจะมีการจัดประชุมเฉพาะกิจหมายความว่าเราอาจจะมีประชุมเรื่องมังคุดก็ฝากไว้ตอบในประเด็นคำถามมังคุดว่า สถานะมังคุดปีนี้เป็นอย่างนี้แล้วปีหน้ามังคุดมันจะเหลืออยู่เท่าไหร่ และปีหน้าเราจะผลิตอย่างไรก็เป็นคำตอบในสาระในวันนี้ครับ เราฟังสาระต่อจากในช่วงที่1กันต่อได้เลยครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ